มาจ้ากินน้ำกันพี่น้องตําหมวตําปลาเหลวแต่สีเอินไปเนาะคะ่ะนี่เบิร์ตสุกยางตําหลางตูหยินก็ว่าใดพี่น้องน้องใหม่ก็มี่หักพีเสียดายน้องคือเกา นอใหม่ก็มีแคบหมูกะมาทำเองทั้งั้านค่ะทั่วก็มานมจีนไข่ตรุ่มอาเจ,จ้าหัวไหลให่ใยหางพี่น้องแเบษผดพุ่ง้มแส้ นะพี่น้องบอะไรยัง่างมันอัดเขาหน้าหอนเนาะขอแบบนี้เดอจากมูสไตล์แม่แม่อ่อนนี <laughs> ่ อับพี่เสียแรงนงใส่สอนว่าหันใจ ควอมอยากพี่นอนยังอยากเขาเล่นมวนใส่ไปน้ำกันบ้าง ขอโทษโค้ชแในพวกมิสุภาพนะคะ ซาลาเน่พักเพล้วเพราะสิเก็บไม่กินอันทางๆเขาก็ตามใ่ไปเลย <c oughs> วันเขาไปน้ำกัารหัวหอม นอนตื่นขึ้นมากยังไปสวนออกห่อนว่าบับสงสัยสิดอนสั้นเบิร์นเหรอแต่ประเหตุนี่มันมันมัน,ม,นมันเป็นหายเป็นฮึ้นอีลีได้พี่น้องขาห่อนกับห่อนอิลีเป็นสั้นเบิร์นเมื่อเคยเป็นอันนี้น้ำนาน,นี่กหน้าห่อนเป็นจุดเป็นอันนี้ ห่านนี่ผิวเปลี่ยนสีเลยแต่ว่าหอนกฮะบ่มันสีหอนดนๆหรอเพื่อนหอนแห้งๆหมือนหนึ่งจอมือ่เดี๋ยวก็มีฝนมีลมเข้ามา ข้าวสนม้นวม่สดนะน้จินคงหอ อ <C> กาศเขาอกาดเกเอากแก้วกัมมี่แต่ว่าอันนี้เปิดแล้วช่วงนี้ลูกกับบอยู่กินบท่านเนี่ยมันสีน่ำนะครับแต่นี่ก็ยังเก็บ เก็บของออกจากตู้เย็นอันนี้มากเดี๋ยวพรุ่งนี้นสิได้ไปซื้อของใหม่มาถ้าบูสันสิบวอไ้นี่สิทับกันใบยูเรื่อยๆอว่าลายขาดครับเขา,าพี่น้อง นี่แล้วก็ว่าคนมีอันจะกินอันนั้นก็จะกินอันนี้ก็จะกินเห็นยังไงยะ

ลาบงูแคบโมกรอบเฮ็ดสไตล์ออนนี่กรอบมาก เพลิดแล้วพี่น้องเพลดแล้วเพลดแห้งแล้วอื เพชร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 เฮงหอนเฮงเพชร cho nó thân được cường thang gì đứa lên kênh để vào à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  ở thông tin nhắn vô sao bài xăm nhỉ ạ ừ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  ขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องผีแล้วค่ะถ้าคิดว่าเป็นกำลังแรงใจให้ออนนี่ขอเหท้ทุกทุกทันจงนี้เกิดความสุขความเจริญบวเจ็บปวดจนแล้วค่ะเด้อสุขดีปีใหม่เงินทองลังไลเขามากบวสิทธรรมกิจการแบบไต้ขอสุขภาพแข็งแรงสุขหู่สุขนนะคนแล้วค่ะเด้อเจอกันใหม่ในละิปต่อไปสำหรับวันนีบ้บายบายค่ะ กินต่อ,อยู่แต่ว่าโทรศัพท์มันเต็ม